หลายคนนะครับสอบถามเข้ามาว่าอาวุธ Heavy Weapon อันไหนมันดีกว่ากัน อันนี้แรงกว่าหรือเปล่า หรือว่ามันเท่ากัน อยากจะได้แบบว่าหวด Plague Heart ตุ้มเดียวแล้วพังไปเลยมีไหมครับพี่ คำตอบนะครับ ไม่มีนะครับน้อง ตุ้มเดียวไม่มีพังนะครับ โกงเกิน แต่ถ้าจะมาถามถึงเรื่องที่ว่าอันไหนเร็วกว่ากัน อันไหนตีน้อยฮิตมากกว่ากัน อันนี้เนี่ยพอจะตอบได้นะครับ และอาวุธตระกูลนี้เนี่ยสามารถทำลาย Plague Heart โดยการชาร์จตีนะครับเพียงแค่ 7 ครั้งเท่านั้น อย่างแรกครับ Beetle Mallet drop จาก Plague Heart แล้วก็สามารถหาได้ตาม Random Loot ทั่วไปนะครับ อย่างที่ 2 Coffee Cane Mace อาวุธนี้เนี่ยสามารถสร้างได้จาก Forge หรือว่าที่ตีเหล็กในบ้านของเรานะครับ อย่างที่ 3 Groundbreaker Shovel หรือว่าพลั่วทองคำจากตระกูลเวสเทนนะครับ สามารถหา drop ได้จากกล่อง rare แล้วก็ซื้อจากพ่อค้า rare เหมือนกันนะครับ สุดท้ายแล้วครับ ซึ่งก็คือ Tank Hammer นะครับ จากแพ็ค World War II นะ อาวุธทั้งเซตนี้เนี่ย 4 ชิ้นนะครับ สามารถทำลาย Plague Heart ได้ไวสุดแล้วที่ 7 ครั้งด้วยกัน จากการชาร์จตีนะ ปัจจุบันนะตอนนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกด pause ได้ก่อน เพื่อดูว่าอาวุธ Heavy แต่ละชนิดเนี่ย อันไหนมันตีเท่าไหร่